มาแล้วคนมาอย่าบอกนะว่าผมแอบอยู่นี่แอบทำไมอ่ะผมจะได้มาจ้าเอ๋น้องเลียมแล้วก็น้องเลียมตกใจมากอดผม
ทำไมอ่ะ อ๋อ
ลบ
ไปแอบ
เอาสักนิด
เดี๋ยวต้องห้ามบอกใช่ไหมต้องห้ามบอกใช่ไหม
อย่าบอกพี่อย่าบอก
โอเคโอเคได้อย่าบอกอย่าบอก
เรียนแล้วแล้วนั้น ควัน ของ ส่วนที่ผิดแล้วคง
แล้ว
อะไรคะ คือ
แล้ว
อะไรคะ
นี่หนูชื่ออะไรครับเนี่ย
เรียมค่ะ
ทำไมไม่มีผมอ่ะไม่เหมือนในหนังเลย
ฮะ เลียมนี่คือนางเอกอะ
เรียมต้องมีผมเหรอ
ต้องผมยาวอ่ะ
มันเป็นยุค
พิธีกรมีผมไหมเหมือนกัน ก็ไม่ต่างอะไร
แต่ผมเป็นผู้ชาย
ในเรื่องเล่นเป็นผู้หญิง
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะคื
เป็นผู้หญิงผมยาว
อเรียมเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นจะต้องมีผมอะไร
คุยเหรอ
ไปไหนนะครับพี่จะไปไหน
ไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปไหนไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรก็คุยกันหนู
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
นี่แหละ
ไม่ได้เอ๋คุยยังไม่เสร็จเลย
น้องจ๋า น้องจ๋า
ไม่มีอะไรค่ะ
ก็เขามา
พี่ขวัญ
จ้าเอ๋ เรียม เรียมมา ห่างๆหน่อยก็ได้
พี่ขวัญตายแล้วเหรอ
ยัง
ทำไมพี่พบมัจจุราชมารอล่ะ
ควายพี่ไง
ไม่ใช่
ฮะ
ควายเขา
ควายเขา
เรียมอ่ะพี่คิดถึงเรียมนะทำไมเรียมมาช้าแล้ววันเนี้ย
ก็เรียมเพิ่งศึกมา
ผมรำคาญควายมากเลย
แล้วทำไมอ่ะแล้วความรักของเราอ่ะเมื่อไหร่มันจะประสบผลสำเร็จล่ะ
รู้ว่าพี่ขวัญรักเลียมเลียมก็รักกับพี่ขวัญแต่ว่ามันไม่ใช่มีเราสองคนนะสิ
เดี๋ยวทางนี้ก็พูดทางนี้ก็ฮือเหมือนนั่งอยู่ในส้วมเลย คุยไกลๆหน่อยจะคุยกันจะจีบกัน
พี่ขวัญ
เรียมจ๋า
หา
ยังไงก็แล้วแต่ชาตินี้พี่ขาดเรียมไม่ได้หรอก พี่อยากอยู่กับเรียม
ไม่อยากเชื่อเลยอ่ะว่าพี่ขวัญเฮ้ย
ไปกันนี่หาหญ้าหาอะไรกินไปนั่งตรงนู้น
ให้เขากิน
ไปนั่งตรงนู้น
ไม่ให้เขากินฟางไปสิให้เขากินฟางไว้
ชอบให้ตีชอบให้ ไปกินฟางนี่กินฟาง
ผูกไว้กับกองฟางก่อนดิ
ให้กินฟางไว้ให้กินฟางไว้
เคี้ยวไว้
ให้เขากินไว้
นั่นแหละเคี้ยวไว้ กินเข้าไป
กินเข้าไป
เป็นคนพิเศษ
ค่ะ พี่ข
ใช่
จ๋า
วัญบอกว่าพี่ขวัญรักเลียม
ใช่สิ
เลียมไม่อยากเชื่อ
เชื่อพี่เถอะเรียม
ไม่เลียมไม่อยากเชื่อเลยอ่ะ
เอาอย่างนี้ถ้าเรียมไม่เชื่อใจพี่ขวัญแล้วก็เรามาสาบานต่อหน้าเจ้า
ฮะ
เอาฉากนี้ฉากนี้พี่ฉากนี้
พ่อไซไหม
สาบาน
ฮะ
ฉาก
ใช่ไหม
เจ้าพ่อไซเนี่ย
สาบาน
ต้องมี
ฉากนี้แหละ
มันศักดิ์สิทธิ์ในหมู่บ้านของเรา
นะเรื่องนี้นะ
นี่บอกนี่เจ้าพ่อไซเหรอเนี่ย
ใช่
ทำไมบอกเมื่อกี้เลียมจะปีนแล้วนึกว่าต้นมะขามเทศ
นั่งสิจ๊ะ
อุ้ยนี่ฉาก
ขวัญ
ความรักของเรา
สำคัญ
ให้เจ้าพ่อไซเนี่ยแหละเป็นสักขีพยาน อ่ะ สาบานกับพี่
พี่ ไฟมา
แน่
นั่ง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 
พี่ไม่มีแผนกเคลียร์ควายเหรอ
ไม่ได้ผูกมันไว้มันก็ไปเนี่ยเรียมต้องสาบานกับพี่นะ
สาบาน
ว่าตามพี่นะเรียม <coughs> ตั้งจิตตั้งใจให้ดีความสาบานคำสาบานทุกคำ ต่อหน้าเจ้าพ่อไซอันศักดิ์สิทธิ์ของเรา
แต่สาบานแล้วพี่ขวัญจงจำไว้พี่ขวัญอย่าผิดคำสาบานนะ
ไม่หรอกเรียมจ้า
ทำไมอ่ะ
ไม่เกรงใจ
แฟนเขาไม่ใช่เหรอ
ไอ้หนุ่ยเอ้ย คนลุกเลยหนุ่ย
ทำไมเราผู้ชาย
ไอ้หนุ่ยเอาคนลุกเลย
พูดตามพี่นะเรียม
จ้ะ
ขาแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ว่าตามพี่
พี่ขวัญเล่นเสียงได้เหรอ
เจ้าพ่อไซนะ
จ้า
จะมาทำเล่นๆได้ยังไง
จ้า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 
ว่าตามพี่
ค่ะ
ขาแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เรียมว่าน่าจะเรียมนำดีกว่าแล้วพี่ขวัญตามเพราะเสียงเรียมเล่นเสียงแล้วจะเน้นกว่าพี่ขวัญนะ
ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เราทั้งคู่ขอสาบานว่า
เราทั้งคู่ขอสาบานว่า
จะรักกันนะ
จะรักกันนะ
จนกว่าฟ้าดินจะช่วยฟ้าดินสลาย
คนละเรื่อง
ผิดเรื่องแล้ว
ถ้าผิดคำสาบาน
ถ้าเราทั้งคู่ผิดคำสาบาน
ขอให้เราทั้งคู่ตายตามกันไปอ่ะ
เล่นเสียงเถอะ
อย่าทำเป็นเล่นนะ
ไม่เล่นไม่ทำเป็นเล่น
อะไรนะ
เล่นเสียงเถอะคำพูดไม่ได้เราต้องเล่นเสียง
ขอให้เราทั้งคู่อะไรนะ
ขอให้คู่ตามกันไปอย่าตายอ่ะ
ขอให้เราทั้งคู่ตามกันไปตาย
ใช่อ่ะ
ถ้าหากว่าผิดคำพูดเมื่อไหร่ขอให้ฟ้า
พาเราตาย
หนังจบแล้ว
เดี๋ยว
ไอ้ขวัญตายแล้วเนี่ย
อย่าเพิ่งตายเร็วไป
ใจอะฝนตั้งเขาอะ
ฝนตั้งเขาเขาก็หึมหึมเหมือนรับรู้
เอาทูบปักไว้นี่นะ
จ้าพี่ฝันจ้า
วางไว้นี่นะสาธุ
ขอจำไว้นะพี่ฝัน
เท่ากับเจ้าพ่อไซเนี่ยเป็นพยานให้เราแล้ว
แล้วว่ารักกัน
ท้องทุ่งบางกะปิแห่งนี้
เราทั้งคู่
เอาแล้ววะ
จะอยู่ด้วยกันและจะรักกันแล้วก็จะแต่งงานกันนะพี่ขวัญ
เรียมจ๋า พี่จะอยู่กับเรียมพี่จะไม่ไปไหนความรักของเรามันจะไปแล้ว
ใครเนี่ยใครเนี่ย
ผมเหรอครับ ผมเป็นคนรักของเรียมครับ
คนรักอะไร คนรักก็มีคนนู้นแล้ว
พี่ขวัญ
ไอ้จ้อย
อะไร
มีอะไรวะ ฮะ
เอ็งก็รู้อยู่ว่าน้องเรียมเนี่ยมันเป็นแฟนของข้า
นี่เขาก็รู้กันทั้งทุ่งบางกะปิแหละว่าเรียมเนี่ยเป็นแฟนข้าก่อน
พี่จะไม่พูดคำว่ารักให้เรียมรู้สึกดีแต่พี่จะทำดีๆให้เรียมรู้สึกรัก
โอ้
แจ๋วอ่ะแจ๋ว
พี่ขวัญไม่ต้องตกใจเรียมไม่มีทางที่จะไป
อย่านะเรียม
อ่อนกับกรของเขา
ไอ้คำพวกนี้มันกระล่อนปิ้นป้อนทั้งนั้นแหละมันไม่ได้มาจากหัวใจ
จัดไปจ้อยจัดไปจ้อย
ไม่มีทาง
ไปจะหวั่นไหวแล้วจ้อย
พี่ก็เหมือนน้ำเปล่าอาจจะดูไม่มีรสชาติแต่เรียมก็ขาดไม่ได้
ไม่นะเรียมไก่คำแค่พวกนี้เรียมจะหวั่นไหวนะอย่านะ
โชคดีนะขวัญ
เรียมไม่นะ
คำมันโดนนะคำมันโดนนะ
มาแล้ว
เรียมจะเพิ่งไป
ขออีกดอกหนึ่งจะไปอยู่ที่อกเธอ
ได้เลย
ได้
การคิดก็ต้องใช้เหตุผลแต่การคิดถึงใครบางคนเหตุผลก็คงไม่มี
โอ้ยใจ
เจ้ามีสักอันไหมล่ะเจ้าก็ไม่มี
พระเจ้าแห่งกลอนเลย
เรียมจ๋าพี่รู้นะ ความรักของพี่มันก็เหมือน 3G พี่รู้ว่ามีแต่มันยังไม่มา
เดี๋ยว ตอนซ้อมไม่มีอะ
เห็นไหมอยู่กับพี่ไม่ต้องไปอยู่กับมัน
ตอนซ้อมไม่มีอะเริ่มใหม่เอี่ยมเลยอะ
ไป เรียม ฟังพี่ก่อน
อะไร
ทีเพื่อนละเต็มที่แต่ทีพี่ละที่เต็ม เป็นยังไง เป็นยังไง
สู้ความรักของพี่นะถ้ามาเรียนต่อกันนะเรียมเดินถึงดวงจันทร์ได้สบาย
นักเลงหลอนสู้กัน
เยี่ยมเยี่ยม อะไร
ไอ้บ้านี่หอมหัว
หัวหอมใหญ่
แต่ยังไงเธอก็ไม่ใช่อยู่ดีอะจ้อย
เรียมเรียมจ้า
เป็นฉันกับพี่ขวัญสาบานกันแล้ว
กลับไปเถอะ
เรียมลองคิดดีๆนะ ว่าพี่กับเรียมเนี่ยมีเรื่องอะไรกันอยู่โดยเฉพาะพ่อแม่ของเรียม
โอ้ย
นาเรื่องนาเรื่อง
เรื่องอะไร
พ่อแม่
พ่อเรียกพ่อ
โอ้โหนี่ซอยยิงแล้วนะเนี่ย
ใช้ถ่านกี่ก้อน
แก่แล้ว
ลุง โอ้โห
โอ้นี่สับเลยนะเนี่ย
นี่เดินจากบ้านเนี่ย
เรื่องสวัสดีครับ
พ่อ
สวัสดีลูก
น้าเรื่องมาก็ดี
มีอะไรพ่อจ้อย
น้าเลืองจำได้ไหมว่า น้าเลืองเนี่ยจะต้องครบกำหนดส่งทั้งต้นทั้งดอกเมื่อไหร่นะ
เป็นลูกหนี้
โอ้เป็นลุง
โอ้พ่อจ้อย นาขอละยังไงรู้แล้วว่าบ้านของน้าเนี่ยก็เอาไปจำนองพ่อจ้อยหมดแล้ว
ใช่
น้าปรึกษาเลยแล้วกันว่าจะทำยังไงดี
พ่อเรืองก็รู้อยู่ว่าฉันเนี่ยต้องการอะไร น้าเรืองต้องส่งมาขัดดอกสักดอกสองดอก
ต้องการขัดดอกต้องการคนขัดดอกแล้ว
ถูกต้อง
เลี่ยม
ทำไมพ่อ
พ่อขอโทษ
อย่านะพ่อฉันไม่
ต้องการคนขัดดอกใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เฮ้ยเบาๆก่อนเบาๆก่อน
เดี๋ยว
อะไร
อะไรขึ้นมาถึงอะไรมันเรื่องอะไรกัน
ลุงเลี้ยงลิงด้วยครับ
เป็นแม่ค่ะ
แม่ใคร
เป็นแม่ค่ะนี่
ไม่แล้วทำไม
แม่เรียมเอง
แม่เรียมเหรอฮะชื่ออะไรอ่ะ
นุช
ได้ยินเสียงปรบมือไม่ได้หรอกค่ะ
มันทำไม
ปรบมือทีไรเกิดอารมณ์ต้องกระโดดกอดพ่อตลอดนะคะ
โอ้ตายแล้วเดี๋ยวหนูจ๋า
เดี๋ยว
คุณนุชลงก่อนเรื่องเขาก็มัน
เอาลงก่อน
พ่อค่ะ อันนี้เจ็บจริงนะพ่อ
ต้องการคนขัดดอกใช่ไหม
ใช่ตะเลิง
ได้เลย
ไหนล่ะ
ไปเลยก้อย
จะเอาแฟนของพ่อเรืองมาขัดดอกเหรอ
อ้าวพ่อจ้อยอย่างนี้ยังไม่พอใจเหรือพ่อจ้อยนี่ไปขัดน้ำนมมานะเนี่ยหรือว่าพ่อจ้อย
เฮ้ยเราเป็นเมียคนนี้ไม่ใช่เหรอ
อ๋อแล้วแต่วันค่ะ
แล้วแต่วันด้วย งั้นเดี๋ยวขอเช็คก่อนแล้วกัน
แม่เหมือนลิงจะเก็บมะพร้าว
พี่ลองไอเด็กคนนี้แพ้ใครปรบมือมาโอ้โห อย่า
ได้ทุกคนได้ทุกคน
ตากล้องอย่าตบมือนะอย่าตบมือ
พอละพี่ว่าพอละ เรียมอะไรวันนี้พี่ต้องเอาตัวเรียมกลับไปให้ได้เพราะฉะนั้นเรียมก็อยู่กับพี่
แม่กำลังสนุกเลยครับเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นเดี๋ยวมาชมกันในช่วงหน้าครับ สนับสนุนโดยยาน้ำกัดโสมเกาหลีตังกุยจับตราแปลงฟันคู่โดยบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นซิวจำกัดอาครับเจริญฉลากก่อใช้ยา ฉลากประหยัดพลังงานประสิทธิภาพสูงโดยกระทรวงพลังงาน Attack Easy ทรีบอร์ดแบน6 เมก
วันนี้พี่ต้องเอาตัวเรียมกลับไปให้ได้เพราะฉะนั้นเรียมก็อยู่กับพี่
ไม่นะไอ้ต้อย
ฮะ
เลี้ยงเขาเป็นของฉันจะมาอยู่กับแกได้ไงเลี้ยงมาหาพี่
ไม่ได้เลยขวัญฉันกับเลียมเนี่ยรักกันมาก่อนแกตั้งนานเลียมไม่อยู่กับพี่
หน้าด้านมากไปแล้ว รู้ได้ไงว่าเลียมรักแกมาก่อนฮะฉันน่ะรักกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วเลียมมา
ขวัญเองทำอย่างนี้เนี่ย มันข้ามหน้าข้ามากๆข้าเอาเองไว้ไม่ได้แล้ว
เฮ้ย
แล้วยังไงเอายังไงเอายังไง
ตัว ไปดิ
ไอ้จ้อยเกินไปแล้วนะคนอย่างฉันน่ะไม่มีทางไปอยู่กับแกหรอกมาดิ
แม่เขาไม่เกี่ยว
แม่ไม่เกี่ยวนะลูกแม่มานี่เร็วเดี๋ยวก็โดนควายหรอก
นั่นแม่เรา เรียมกลับมาอยู่กับพี่ตรงนี้มานี่ แกกลับไปซะนี่คือแฟนของฉันหรือคนรักของฉันใช่แต่งงานกับเรียมเว้ย
ใช่ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เองกับข้าจะได้เห็นดีกัน
ฮะ เรียม
มีอาวุธเล่นอาวุธเล่นอาวุธ
ระวังตัว อย่าเข้าไปมันมี cotton bud
คัตเตอร์
คัตเตอร์คิดว่าฉันไม่มีอาวุธเหรอเห็นไหมเนี่ย เหน็บอยู่ข้างหลังเนี่ย
เอาได้เลย
อยากตายใช่ไหม
จ้า
เตรียมตัวตาย
เจอกันนั่นไงนั่นไงนั่นไงอีกหน่อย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 ตายขอยัง
จับได้
พี่ขวัญ
โอ้โห
พี่ขวัญ พี่ขวัญ
โอ้
ใคร
อะไร
ตอกตะปูไม่เป็น เกี่ยวน้ำปึ๊ด
พี่ขวัญพี่ขวัญต้องใครฟันหน้าข้า
ทำไมทำงานละหลวมอย่างนี้
รีบ
ใช่ไอ้จอยแกฟันหน้าฉันใช่ไหม เหลี่ยม
ใช่เห็นกันอยู่
ไอ้จ้อยไม่ใช่ลูกผู้ชายพี่ขวัญกำลังก้มอยู่แล้วไปฟันหน้าเขาอะ
เรื่องตบเด็กเตะผู้หญิงชิงเงินพระข้าถนัดอยู่แล้ว
โอ้ย ก่อนดี สมควรตาย
เหลี่ยม
ขอโทษพี่ขวัญพี่ขวัญ
แผลนี้
พี่ขวัญ
เป็นแผลรักที่ฉันมอบให้กับเหลี่ยม ไอ้จอย แกจำไว้นะ วันพระไม่ได้มีหนเดียวหรอกเว้ย
มีกี่หนวะ
ปีอาทิตย์สี่หน
เดือนละ 4 หน
ทำไมเราต้องไปตอบมันด้วยวะ กำลังเศร้าอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเขาจะได้ครบเดือน
พี่
เหลี่ยม
ใครช่วยกันพี่อย่าเล่นตลกนี่เขา
โอ้
เขากำลังเศร้า
แผลนี้ มันเป็นแผลใหม่ แต่ต่อไปมันจะกลายเป็นแผลเก่า